ครูจะให้หลักคิดคุณนะทำให้คุณนะประเทืองปัญญาขึ้น ง่ายๆเลยนะความประสบความสำเร็จเท่ากับการทำอะไรเสร็จ คุณคิดแค่เนี้ย นี่มันชนะใจตัวเองแบบนี้ ที่สุดแล้วคุณจะมีความสุข ถ้าครูพูดเรื่องความสำเร็จเมื่อไหร่ให้คุณรู้เลยว่าครูโฟกัสเรื่องความสุข เพราะวัตถุเงินอะไรก็ตาม คุณจะไม่มีความสุขเลย ถ้าคุณไม่เกิดความสุขก่อน คนที่มันจะสอนความสำเร็จคุณได้จริงๆนะคนจริงมันไม่พูดเยอะ แต่จะทำและเป็นตัวอย่างให้คุณดู key เลยนะคะ ถ้าคนไหนมาสอนคุณแล้วไม่สอนทางพลาดคุณเลย นั่นเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จจริง สมมุตินะคุณเดินตรงไปเงี้ยนะแล้วมีแยกขวาแยกซ้าย แล้วเขามาบอกคุณว่าเฮ้ยเดินไปนะ อย่าไปทางขวาอย่าไปซ้ายนะ ตรงไปเลยนะน้อง นั่นแปลว่าเขาผ่านขวาผ่านซ้ายมาแล้ว คุณจะไปสำเร็จได้ไวกว่าเขาไหมคะเวลาติดตามคนสำเร็จต้องติดตามจากความผิดพลาดของเขา แล้วเอามาเป็นบันได เอามาเป็นแรงบันดาล เอามาเป็นบทเรียนกับชีวิตคุณ ว่าคุณจะไม่เดินทางพลาดของคนสำเร็จ เพราะฉะนั้นกำไรชีวิตคุณทั้งหมดก็คือความสำเร็จที่ว่องไวค่ะ